เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟองข้าวกับเดลใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะต้อง รับบทบาทเป็นนักสืบฝึกหัด แล้วก็เข้าไปทำภารกิจด้านใน ก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจกันพี่มีขออย่างหนึ่งได้ไหม เราทำความสะอาดมือกันก่อน อ่า โอเคครับ ถูถูมือ ถูที่นิ้วมือ ถูที่ฝ่ามือ คราวนี้แหละทั้งสองคนมือสะอาดแล้ว เราพร้อมไหม
พร้อมครับ
เชิญฟองข้าวกับเดลทำภารกิจได้เลยครับ เอาละครับ ฟองข้าวกับเดลนะครับ ในวันนี้ทั้งสองคน เป็น นักสืบของเราละครับ ที่จะต้องมาเริ่มทำภารกิจกันกับด่านแรกนั่นก็คือการจับคู่รูปภาพหลังแผ่นป้ายนะครับ
ไม่เหมือน
ทั้งสองคนก็แบ่งกันพลิกแผ่นป้ายจนกระทั่งได้รูปคู่แรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยคู่ที่สอง
เหมือน
คู่ที่สามก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ถือว่าประสานงานกันได้ดีมาก เราก็จะได้รูปภาพดังนี้นะครับ มีซีดี ซักผ้า แล้วก็ซ่อมรถครับ
ซอโซ่
โซ่ หาก่อน อันนี้ไม่ใช่ชอช้าง
เกือบจะใช่นะครับ แต่ยังไม่ใช่นะครับ
นี่จะเล่า มันไม่เหมือนเขาว่าเขาจะมีอย่างด้วย
มันคือซอโซ่นะครับ ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ซอโซ่มาจากด่านแรกแล้ว ฟองข้าวก็มุดทะลุมายังด่านที่สองนะครับ เดลก็ตามมาติดๆเลย
อย่าเพิ่งออก
คราวนี้แหละครับจะต้องหยิบคำใบ้ขึ้นมาอ่าน
เอ๊ะ นี่
นี่แหละ โอ้โห ดูจากการร่วมมือกันของนักสืบแล้วเนี่ย วันนี้ภารกิจของเราน่าจะผ่านฉลุยทุกด่านนะครับ
ว่าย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 
เพราะว่าสามารถช่วยกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละครับ มาดูคำใบ้กันดีกว่าครับ
ฉันคือผลไม้
คือผลไม้ ตอนดิบฉันอยู่ในส้มตำ
ตอนดิบฉันอยู่ ในส้มตำ
ตอนสุกฉันมีสีส้ม
ตอนสุกฉันมีสีส้ม
และรสหวาน
และรสหวาน
ฉันคือผลไม้ ตอนดิบฉันอยู่ในส้มตำ ตอนสุกฉันมีสีส้ม และรสหวาน ผลไม้ชนิดนี้นั่นก็คือ มะละกอนั่นเอง เดลกับฟองข้าวนะครับ
ที่สีฟ้า
ช่วยกันหยิบมะละกอมาแปะที่บอร์ดสีฟ้า
อ่ารอเรือ มอม้า
อืม คราวนี้แหละครับ เดลกับฟองข้าวจะต้องทำภารกิจ ตามหากุญแจครับ นี่ กำลังหากุญแจกันอยู่ใช่ไหมครับนักสืบนี่อยู่ที่พี่หมีเองครับ พี่หมีหย่อนลูกบอลที่มีกุญแจอยู่ด้านในลูกใส่ลงไปในแจกันทรงสูงมากที่มีน้ำอยู่ด้านในเล็กน้อยและรอบๆแจกันมีก้อนหินอยู่มากมายนักสืบทุกคนลองคิดดูสิครับว่าจะเอากุญแจออกมาได้ยังไง
นี่ไง
นี่ครับเริ่มจากฟองข้าวพยายามจะใช้วิธีการง่ายๆ
นี่ไง เอ้ยเดี๋ยวเราเด้อ
ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากครับไม่ต้องคิดเยอะล้วงมือเข้าไป
โอ้ยเจอว่าตัวเตี้ย เอ้ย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 
และนี่ครับ เดลใช้ความยาวของแขนคว้าลูกบอลขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยแหละครับ
ไม่ใช่ มันคืออะไรพี่รู้
หลังจากนั้นก็ช่วยกันพยายามเปิดลูกบอลออกมาให้ได้นะครับเพื่อจะได้เจอกับกุญแจที่ซ่อนอยู่ด้านใน
เดี๋ยวเราช่วย เออ เอ้ยเอ้ย
ได้ไหมครับเดลเป็นคนเปิดฝาลูกบอลออกมาได้แล้วฟองข้าวก็ทำหน้าที่หยิบกุญแจไปไขประตูตู้แล้วครับ
เอ้ ย ตู้ไหนนะเอาตู้นี้สิ
มันไม่ได้
ไม่ใช่
ฟองข้าวกำลังคิดนะครับว่าจะต้องไขประตูตู้อันไหนดี
ไม่ใช่ตู้นี้ สีฟ้า
ฟ้า
เนี่ยอันนี้อ๋อ
อันนี้สีฟ้า
แล้วเดลก็เข้ามาช่วยแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาล่ะในที่สุดเราก็ได้กระดานปริศนามานะครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งครับเราได้ซอโซ่มาจากด่านแรกและได้มอม้ามาจากด่านที่สองแล้วก็ไขกุญแจเจอแผ่นปริศนาที่มีสระอัวและไม้เอกสองตัว อืมนักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
โอ้ มอม้า
ซอ
ซอ
อัวซัว
อัวซัว ไม่เอก
ไม่เอก ซัว มอ
มอ
อัวมัว
ไม่เอก
มอ มัว
ว่า
ซั่วมั่วมันมีความหมายไหมล่ะครับ
สี่
อืม ยังไม่น่าจะใช่ น่าจะต้องเป็นคำนี้มากกว่าครับ
มอ
มออัวมัว
อัวมัวไม่เอกมัว
เอมัว
ซอ
ซอ
อัวซัวไม่เอกซัว
อัวซัวไม่เอซัว
มัวซัว
ในที่สุดเดลและฟองข้าวก็สามารถไขปริศนาในวันนี้ได้ได้มาเป็นคำว่าอะไรครับขอพี่มีดูหน่อย
มัวซัว
ค่ะ
มัวซัวโอ้เป็นคำที่ยากใช้ได้เหมือนกันนะมาดูกันนะครับว่าจะตรงกับเฉลยหรือเปล่า และเฉลยคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า มัวซัวถูกต้องนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง วันนี้สนุกมากเลยครับ